ธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ ครับ วันนี้เช็คอินถิ่นไทยก็พาทุกท่านมาเที่ยวชมธรรมชาติกันนะครับ ป่าเขาลำเนาไพร แล้วก็มานั่งเล่นรับไอน้ำเย็นๆ ที่น้ำตกผาหินงาม น้ำตกผาหินงามก็มีน้ำไหลลงมา เสียงน้ำเสียงธรรมชาติทำให้เพลิดเพลินจำเริญอุรา เย็นสบายท่ามกลางธรรมชาติ บริเวณจุดนี้เป็นป่าไม้เบญจพรรณ มีป่าไม้พืชพันธุ์นานาชนิด น้ำตกไหลเย็น น้ำที่สะอาดไหลจากบนยอดดอยลงมา ดอยผาหินงาม ซึ่งน้ำนี้สะอาดสามารถอาบได้กินได้ เนื่องจากว่าข้างบนยอดดอยนั้นไม่มีการทำการเกษตร ไม่มีสารพิษ ไม่มีสารเคมี มาจากธรรมชาติโดยแท้ จึงทำให้น้ำนี้สะอาด สามารถลงอาบได้กินได้ ซึ่งป่าไม้ที่นี้อุดมสมบูรณ์ครับ มีต้นไม้ใหญ่ๆ ไม้ใหญ่หลายร้อยหลายพันต้น หลายหมื่นต้น ป่าแน่นหนาเขียวขจี สามารถดึงให้มีความชุ่มชื้นจากสายน้ำได้ ครับ วันนี้ก็นำภาพอันสวยๆ งามๆ ของธรรมชาติให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันครับ ก็ขอให้คนทุกท่านติดตาม กดติดตามนะ จะได้ไม่พลาดโอกาสในคลิปข้างหน้าต่อไปว่ามีอะไรมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ